สีขาวนะครับ ขึ้นม้าเทียม ฝั่งสีแดง พัฒนาเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามานะครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไป สีขาวจึงบุกด้วยเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวครับ เสริมโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวนะครับ ยกโคนขึ้น ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยริม จากนั้นครับ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาอีกตัว ฝั่งสีแดงครับผม เดินเบี้ยริมลุยเข้าไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยลงมาไล่เม็ดนะครับ เม็ดกินเบี้ย สีขาวครับผมกินตอบกลับ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับ ไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวเสริมเบี้ยเข้ามาบุกอีกตัว ฝั่งสีแดงพัฒนาโคนขึ้นไป สีขาวขยับเรือนะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน สีขาวก็กินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยในครับ จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินตัดนะครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินขึ้นไป สีขาวเลยเสริมโคนเข้ามาตั้งรับ ฝั่งสีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวครับเลยทิ่มเม็ดไล่โคน โคนสีแดงจึงเดินไปถามต่อ สีขาวไม่ต่อนะครับ แต่เดินม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินขุนนะครับ ขึ้นมาช่วยผูก สีขาวครับผม เดินขุนขึ้นมา สีแดงใช้เรือลงไปตีรุก สีขาวเอาเรือบังนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูก สีขาวก็เดินเรือเข้ามาอีกตัว ฝั่งสีแดงนะครับ ขยายม้าออกปีก สีขาวเดินโคนขึ้นมากัน ฝั่งสีแดงครับโยนม้าเข้าไป สีขาวใช้โคนกิน สีแดงครับใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวจึงกินโคนเข้าไปอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงจึงกินเรือ สีขาวใช้ม้าครับถอยกลับไปกินเรือครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโคน สีขาวจึงเอาม้าครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือจับกินเบี้ยสีขาว สีขาวจึงเดินม้านะครับผมมาไล่เรือครับ เรือสีแดงกินเบี้ยขาว จากนั้นสีขาวเดินม้าครับตีรุก สีแดงหลบขึ้นด้านบน สีขาวขยับเรือออกริมกระดาน ฝั่งสีแดงครับเดินม้านะครับถามต่อม้า สีแดงโดนสีขาวใช้เรือบล็อกหลัง สีแดงจึงใช้เรือครับผมไปไล่ม้า สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงหลบขึ้นด้านบน สีขาวกินรุก และเป็นเกมรุกจน